เฮ้อาชาลิเกมาแล้วจะได้
วันนี้เราอยู่กันที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ เดี๋ยวเรากำลังจะพาสองคนเนี้ยก็คือพี่กุ้งกับพี่วิรดาเนี่ยนะครับไปเที่ยววัดวัดหนึ่งนะครับ แล้วเราก็จะจับสองคนเนี้ยแต่งชุดไทยจับลิเกมาแต่งชุดไทยนะครับ แล้วมาดูกันว่า ลิเกแต่งชุดไทยมันจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวตามไปดูที่วัดครับ
ส่งใส่หลายเจ้าภาพดูแล้วอ่ะ ส่งติดไหม
ฮะ
ส่งแฟกติดไหม
อ๋อ เอ่อเข้ามาแล้ว
เขาเนี่ยคือเจ้าภาพใช่ไหม
อืม
อะไรอ่ะ
อืม
วันนี้เราจะไปไหนกันอ่ะนัดพี่เฟิร์สไว้ พี่เฟิร์สโทรมานัดเพราะว่าปกติเราเป็นคนนัดเขาตลอดแล้วรอบที่แล้วนัดเขาผิดนัดเขาไปศาลากลาง
ตัวไหม อ่า อ่า
วันนี้เขาก็เลยบอกว่าบ๊วยไม่ต้องนัดพี่แล้วพี่นัดพี่กุ้งกับพี่วิแล้ว
จริงเหรอ
อ้าวนะอ้าวเขาบอกงานอ่ะ
เออ เออเหรอเออ
อ้าวเขาก็ไม่ได้นัดใช่ไหมล่ะ อ่ะ
นี่นั่งรอเขาอยู่เมื่อกี้เนี่ย
อ้าว
นั่งรออยู่ในห้องน้ำไม่เห็น
หิวก๋วยเตี๋ยว
นั่งรอในห้องน้ำ
อยากกินเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวแต่เช้าอย่างนั้น
ก็ร้านมัน
จะกินเหรอกินเลยเหรอ พี่จ๋าแล้ววันนี้เราจะมากันถึง แต่พี่เฟิร์สบอก
ไปถามพี่เฟิร์สก่อนวันนี้พี่เฟิร์สเขาจัดการเองอ่ะ
เหรอ
ต้องไปถามเขา
บอกว่าจะมา มาวัด วัดในตำนาน เอาปะ
อะไรอ่ะ
แต่งชุด
เอาไปทำอะไร เช็ดไปแล้วไม่ใช่เหรอ
เนี่ย ใช่ไง
ไม่เอาอะ
เนี่ย
เห็นหนูเป็นอย่างนี้หนูก็เลือกนะพี่
เหงื่อแตก
ตอนนี้เราก็อยู่ที่วัดชัยวัฒนารามนะครับ ตอนนี้ สิบโมงสี่สิบแล้ว ยังไม่เห็นเลยพี่ชายผมยังไม่มาเลยนะครับ เดี๋ยวรอรอแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวพบกันแน่นอนครับ
วัดนี้ถือว่าเป็นไฮไลท์ ของจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ธรรมดาไม่ได้
เพลงนี้เลยเพลงนี้เลย
เพลงอะไรเพลงอะไร
เมื่อคู่กันแล้ว
เดี๋ยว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  แหมแล้วมาสีเดียวกับนักเรียนเลยนะสีฟ้า
เนียนเนียนเดินเข้าไป พี่เฟิร์สสวัสดีครับ
อ้าวพี่สวัสดีสวัสดีโอ้โหสองชั่วโมงแล้วพี่
มาไหนเนี่ย จริงเหรอ
<laughs> เราเล่นเราเล่น
นี่เมื่อกี้นี่ผมรอพี่เฟิร์สอยู่นะเมื่อกี้เนี้ย
อย่าเมื่อกี้พี่กุ้งส่งแฟกซ์เจ้าภาพอย่ามาพูดว่ารอพี่กุ้งไปเข้าห้องน้ำ
อ้าวเหรอ โอ้วันนี้ดูแล้วนัดนัดกันนี่คนละที่ตลอดเลย <laughs> ครับผม
นั่งรออยู่ในห้องน้ำ
นั่งรออยู่ในห้องน้ำฮัลโหล
เอาวันนี้มี challenge ให้เล่นพี่
มี challenge ด้วย
ฮะ
อ่า
นี่เรามากันถึงที่
จริง ไหว้พระอย่างเดียว
วัด
ไม่
วัด
ชัยวัฒนาราม
ได้ ใช่ครับ
วัดนี้ดังมาก
สวยมาก ค่ะ
ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ในละคร ในละครเพลงนี้เลยเอ่ยเพลงนี้ปั๊บรู้จักเลย เนื้อคู่กันแล้วก็คงไม่แคล้ว
ไปเล่นหน้าวัดตรงนั้นน่ะน่ะตรงตลาดน้ำอยุธยาน่ะไปเล่นตรงนั้นก็ได้ปะ
พี่เฟิร์นรู้จักป่ะเพลงเนี้ย
รู้รู้ครับรู้
แต่ไม่ละครเขาดังบุพเพสันนิวาสนี่เรามาตามรอยอะคะ
อ่า
ไม่ได้ตามรอยครับ
ยังไงแล้วพี่พี่เฟิร์สเขาบอกว่าเขามี
แล้วยังไง
เราจะมาตามรอยของ
challenge อะไร
แต่งแต่งตัวอย่างนี้มา
เราเอง
คืออะไร
ไหว้พระมันธรรมดาไปครับ
หมายถึงว่า
หมายถึงว่าพี่ต้องแต่งชุดไทย
พี่เฟิร์สเคย พี่เฟิร์สเคยฮะ
ฮะ
แต่งชุดไทยครับนี่เลยฮะทั้งแถบเลย
นี่ว่าเต็ม steam ของพี่เฟิร์สเนี่ยนะ
คือให้ใส่ชุดไทยเดินไปไหว้พระข้างในด้วย
ใช่ครับ ชุดไทยเดินเดินไปเลยครับถือร่มอันนึงนะครับ
เออเดี๋ยว
เด็กเยอะมากเลยนะคะพี่เฟิร์ส
พี่เฟิร์สมันจะดูหลอนๆเนี่ย
แหมเรื่องมาตรงเลยอะ
หลอนใช่ไหม
เขาจะมีกิจกรรมให้ทำพี่เฟิร์สอ่ะเขา
ยังไง
ยัง
อืม
โทรนัดกันหนูแล้ว
ไง
อ่า
แต่ว่าหนูเซอร์ไพรส์พี่
คืออะไร
หนูไม่บอกก่อนไงให้พี่ไปเช่าชุดไทย สองคนอ่ะไปด้วยกันแต่
มีมีเงินให้มี
สองคน
มีเงินให้ร้อยเดียวสอง
เงินให้
ฮะ
คน
ไม่แต่ป้ายเขา
ร้อยหนึ่งเหรอ
เขาค่าขั้นต่ำเขาร้อยหนึ่งขั้นต่ำเขาร้อยหนึ่งก็นั่นแหละให้แค่ร้อยเดียวแต่สองคนพี่ต้องหาใส่มาให้
ชุดละร้อยนะ
ใช
ได้ชุดไท่ยแล้วก็ไป
ไอ้ค่าน้ำเปล่าก็หมดแล้วนะ
ไม่รู้แล้วแต่
<laughs> ก็ต้องอ้อนหน่อยพี่ต้องอ้อน
เดี๋ยวหนูกับพี่เฟิร์สจะไปหาก๋วยเตี๋ยวกิน
อ้าว
รอ
ผมรอผมรออยู่แถวนี้
อยุธยาหน้าวัด
ร้อยเดียว
ร้อยหนึ่งพี่เฟิร์สเอ้า
<laughs> แล้วได้ไม่มีปัญหา
โอนเข้าบัญชีเลยพี่หกห้าสี่
ได้เดี๋ยวจัดให้ไป
โอนด้วย
ไปที่ร้านกันเลย
ร้อยหนึ่งโอนด้วย
โอนเข้าบัญชีเลยพี่
ไม่ไม่พี่เฟิร์สเขาอยากจะดูว่าเราจะมีความสามารถแค่ไหน
ใช
ใช่เพ่ราะว่าลิเกอะใส่แต่
เออคนจะรู้จักจริงเปล่า
ไม่เออใส่แต่ชุดลิเกอะมันธรรมดาโลกไม่จำ
โลกไม่จำโลกไม่จำ
เห็นอยู่บนเวทีนี่อ้อนจังเลย
อ่า
แต่แต่แน่ๆตอนนี้ถ้าใส่ตอนนี้เด็กๆจำแน่เลยอะเด็ก
ไม่ล่ะ
แล้วพี่ใส่ชุดเดียวกับนักเรียนเลยนะ
เยอะมาก
ไป
เดี๋ยวเมื่อกี้เด็กๆเดินมาถามว่าพี่เอชยามาทำอะไรเล่า
เอาเอายังไม่จบอีกเหรอ
ไม่
ยัง
แล้วก็คือต้องไปเลยเหรอต้องไปเลยใช่ไหม
พ่อลูกสุริยา ไป
ไปไปกันไปเลย
ไปเลยค่ะ
ไปเลยตรงไหนตรงนู้น
ดีกว่าครับ อ่าเดี๋ยวไปอ้อนแม่ค้า
เอาทำไมเราเดินผิดทาง
เมื่อคู่กันแล้วก็คงไม่แคล้วกันไปได้ ถ้าเคยทำบุญร่วม
ช่วงสุธิราชพบประชาชน
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะอุตส่าห์เล็งไว้ตั้งแต่ตรงนู้นแล้ว
ขอบคุณครับโอ้ขอบคุณครับ อันนี้ร้านร้านของใครครับร้านของ
สนับสนุนโดยสนับสนุนโดยอะไรดีคะสนับสนุน
อ๋อของป้าเหรอครับ มีเสื้อที่ผมพอใส่ได้ไหมครับ
ร้านเดียวกันร้านเดียวกัน ผ้าไทย
เข้าทางเข้าทางเข้าทางแล้ว
เมื่อคู่กันแล้วก็คงไม่แคล้วกันไปได้
วิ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 เข้าทางวิเข้าทางแล้ว
ผ้าไทยยะยาว ทำไมคะดีค่ะ รักเธอไม่คลายอ่ะ
เอ็มครับ เอ็มมีไหมครับ มีสีอะไรบ้างครับ
ผักนี่ไหม
เนียนเนียนฟรีฟรีฟรีอันนี้ฟรี
จริงเหรอ จริงเหรอ
ตัวนี้ฮะ
ผู้หญิงด้วยนะ
ร้อนไหม
ผู้หญิงด้วยนะ
ไอ้ผู้หญิงอยากได้อยากได้แบบว่า
สีแบบเป็นสีแบบ สีแบบให้เป็นสีแบบสีพี่หมื่นอะค่ะ
อ่าอ่าอ่า
สีพี่หมื่นหรืออย่างเงี้ยน่ะน่ะน่ะสีแบบคลาสสิกไว้ก่อน
แล้วผ้าล่ะ
ผ้าอะไรอ่ะ
ป้านุ่งอ่ะป้านุ่ง
ช่วงนี้สนับสนุนโดยยายาเวดดิ้งค่ะ
หิวอ่ะพี่
หาก๋วยเตี๋ยวกินกันดีกว่า เนี่ยเราเห็นหน้าหน้าอันเนี้ยมันมีก๋วยเตี๋ยวเรืออยู่ก๋วยเตี๋ยวเรือวัดชัยวัฒนาราม
เดี๋ยวปล่อยเขา
ปล่อยนั่นแหละ
หาชุดกันไปก่อนนะ
ต้องพิสูจน์ความดังหน่อย
คนจะรู้จักไหม
คนจะรู้จักไหมจะลดเปล่า สุดโอ้ยปากเจอเลยพี่ เราสบายเนาะ
สบายมาก
ไม่ต้องแต่ง แถมอิ่มท้องด้วย
ข้าวข้าวก็กินแล้ว
สบาย
ปล่อยให้เขาลำบากกันไป
เออเขาไปลำบากกันตรงไหนแล้วก็ไม่รู้เนาะ
หลังจากที่เราเจรจาต่อรองกับ แม่ค้าแล้วเป็นความโชคดีว่าสุธิราชพบประชาชนแล้วเขารู้จักเขาจำได้ อาจจะมีฟรีค่ะไว้บอกเลยเราจะเหลือร้อยหนึ่งไว้กินก๋วยเตี๋ยวพูดเลย แต่ยังไม่รู้เขาจะคิดตังค์ผู้หญิงหรือเปล่า คืออันนั้นแบบมาแป๊บเดียวคือจะเสร็จแล้วคือมีช่างแต่งตัวให้ผูกผ้าเสร็จสับเรียบร้อยนี่ นี่ตอนนี้นุ่งอยู่อย่างนี้แล้วค่ะไม่มีใครดูเลย ดูดูดูเขา ก้มนุ่งไงวะ
เออนุ่งไงวะพี่
เมื่อกี้ถามเขาว่าพี่คะแต่งตัวตรงไหมเขาบอกว่าเดี๋ยวน้องรอคิวแป๊บหนึ่ง เสร็จแล้ว ไวกว่ากูไปอีก
เอาเสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วมาแล้ว เสร็จแล้วนี่ไงเสร็จแล้วอ้าวอุ้ยไม่ใช่ผิดคน
เมื่อคู่กันแล้วก็คงไม่แคล้วกันไปได้
อ๋ออยู่นี่โอ้ยจำผิดโทษที โอ้ยใจหายแวบเลย ชุดชุดชุดนี่เท่าไหร่ครับสองคน
ปกติ
ปกติ
จะเป็นชุดชุดผู้หญิงอย่างนี้จะเป็นสองร้อยห้าสิบค่ะเครื่องประดับใหญ่แล้วก็มีร่มให้แล้วก็รองเท้าค่ะ
ครับ
แล้วก็ของผู้ชายจะเป็นสองร้อย
ครับ
มีร่มให้ด้วยแล้วก็รองเท้าให้เปลี่ยนกัน
ยอดทั้งหมดก็ประมาณสี่ร้อยห้าสิบ
ใช่ค่ะ
แต่ตอนนี้มีเจ็ดสิบห้าบาท
เออต่อรองได้เต็มฮะ
ฮะ
จริงไหมเนี่ย ฟรีนะแต่งฟรี
ฟรีไปเลย
ใส่กลับบ้านเลยนะ
ยายาเวดดิ้งค่ะ
โอ้โห ร้านตรงนี้เอง ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
เนียนเนียน ยังเหลืออีกเจ็ดสิบห้าบาทนี้ซื้อของกิน
ไปไปโม้เลย
ไปถึงไหนกันไม่รู้ อิ่มแล้วเนี่ย
อิ่มแล้วกินข้าวแล้วเรา
จะหลับแล้วเนี่ย แล้วเขาไม่รู้เช่าถึงไหนก็ไม่รู้
พาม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 
เอามาแล้ว
พาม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 
อ๋อเจ้า เราจะไปทางไหนกันดีหรือ อ๋อเจ้าเฮ้ย อ๋อเจ้าเราจะไปตรงไหนกันดีหรือ
เพคะ องค์ชาย
ต้องให้พูดไหมว่าว่าราคาเนี่ยเท่าไหร่
ท่านหมื่นท่านหมื่น
ท่านหมื่น
ไม่ใช่
ท่านหมื่นหรือท่าน
อย่าเข้าใจผิด
คงไม่เต็มร้อยเนาะ
อย่าเข้าใจผิด
ว่า
อันนี้หลักร้อยไม่ใช่หมื่น
ไม่ไม่ถึงร้อย จะบอกว่าที่ให้ไปทำอะไร
ร้อยเดียว
ร้อยเดียวนี่
ร้อยเดียวใช่ไหม
สองชุด
ดูดูด้วยว่ามีอะไรมา
ได้ชาด้วย
ทั้งหมดเท่าไหร่รู้เปล่า ยี่สิบห้าบาท
ไม่ใช่
ยี่สิบห้าบาท
เขาบอกแล้วว่ายอดนี้เท่านี้ยอดนี้สองร้อยยอดนี้สองร้อยห้าสิบ สี่ร้อยห้าสิบบาทไม่รวมน้ำ ฟรี
เกินงบ
ทุกอย่างฟรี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 
คือทั้งหมด
เสียยี่สิบห้าบาท
วงเงินเนี่ยคือสี่ร้อยกว่าบาทแต่ไม่จ่ายเงินสักบาท
จ่าย
จ่าย
จ่ายค่าน้ำไงยี่สิบห้าบาท
จ่ายค่าน้ำไปยี่สิบห้าบาท
ฟรีเหรอ
ใช่
สรุป
พี่เอาอะไรไปแลกเขามา
บอกว่า
สุธิราชพบประชาชน
หน้าตานี่แบบว่า มันใช่อ่ะ
เกินครึ่ง
ยุคนี้มันยุคนี้เขาบอกงี้ ยุคนี้เลย
หน้าเก่า แต่ว่าเรากับเราถือว่าเรากับพี่เฟิร์สชนะเลิศแล้วเพราะว่า เราได้กินก๋วยเตี๋ยวเรือวัดชัยวัฒนารามแล้ว
อร่อยมาก
จริงเหรอเรายังไม่ได้กินเลยหลอกให้เราไปแต่งตัวแล้วก็ไปกินกันอย่างเงี้ยเหรอ ไม่นะฉันไม่โอเค
เข้าใจว่าว่าชุดมันร้อนเนี่ย ชุดมันร้อน
แต่หน้าพี่ดูไม่ร้อนหน้าโอเคอยู่นะ
เขาไม่ได้ถอดเสื้อข้างในเขาไม่ได้ถอดกางเกงข้างในเขาไม่ถอดอะไรเลย
รู้ไหมตอนเนี้ย
เป็นไง
ติ๋งติ๋งติ๋ง
สุก สุกยังพี่
กินได้
อยากกินอยากกิน
ไม่ไม่ใช่มันลวกนะ
เป็นไง
ต้มสุกเลย
ไปแล้วยังไงต่อแต่งแล้วยังไงต่อ
พอไม่มีอะไรแล้ว
ไปถ่ายรูป
เอ้า
ขอถ่ายรูป
ไม่ถ่ายด้วย
เฮ้ยมา
เดี๋ยวนะ
แค่นี้แหละ
โอ้ยแต่งมาขนาดนี้แล้ว ขอบ้างเหอะ
แค่นี้แหละ
ไปไปถ่ายรูปซะ
ขอบ้าง
ที่พี่เฟิร์สต้องการคือแค่
หน่อยดีกว่า
แค่นี้เหรอ
นี้ไงพี่เฟิร์สต้องการคือแบบอยากเห็น
คืออยากรู้ว่าหนึ่งร้อยบาทเนี่ยได้ไหมราคาเนี้ย
ได้อะไรได้ไหมจะได้ไหม
ไปอ้อนไปอ้อนแม่ค้าได้ไหมแค่นี้แหละครับ
เออ จะบอกว่า
ที่อยาก
แล้วเราไม่
เสน่ห์
รู้
ได้เข้าไปถ่ายข้างใน
ไม่ไม่เขาอยากจะดูว่าเสน่ห์ข้างล่างกับเสน่ห์บนเวทีเนี่ยมัน
คือเห็นบนเวทีอ้อนเก่งไง
เออเขามีเสน่ห์มากเขาอยู่ข้างล่างอาจจะมีเสน่ห์ไหม
อืม นี่ไม่ได้อ้อนเลยนะ
เอาเลย
กะจะอ้อนพ่อจ๋าแม่จ๋าสุธิราชหิวข้าวสุธิราชหิวข้าว
สุธิราชหิวข้าว
หิวมากไหมลูก ไปเดี๋ยวแม่พาไปกินก๋วยเตี๋ยว
เฮ้ยแต่งชุดที่พี่ก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
นะ
เฮ้ย
ก็ได้นะ
จะดีเลยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว
ไปลูกไป
เดี๋ยวเผื่อกินฟรีไงพี่
เพิ่งกินเลย
เรา
ไปถ่ายรูปก่อนข้างใน
ก็เขาบอกเขาไม่ให้ถ่ายคือปัญหาเราเกิดอีตรงที่ว่าเขาบอกว่าห้ามถ่ายพรีเวดดิ้ง
ถ่ายรูป
เออ
แต่ครั้นี้เราเนี่ยเป็นพี่น้องกันแล้วเราจะแก้ไขสถานการณ์อย่างนี้ยังไงว่าเราเป็นพี่น้องกัน
มันแก้ไม่ได้แล้วพี่
มันพอมันเดินเข้าไปมันก็แบบ
บอกว่าไปถ่ายไอ้พีพี่น้องเลยปะล่ะ
พี่พี่น้อง
นี่ บอกให้ว่าวัดชัยวัฒนารามเนี่ย มุมที่ดีที่สุดคือมุมที่เรายืนอยู่ตรงนี้
เพราะอะไรเพราะว่าแบบ location ทุกอย่างมันโอเค
ไม่มีร่มไม่ร้อน และวันนี้นะครับภารกิจของลิเกหลงโรงของเราก็สำเร็จเสร็จสิ้น
ใช่
เรียบร้อย
ใช่ใช่
เดี๋ยวมีภาพให้ดูสวยๆทั้งนั้นเลย
โอไปถ่ายมาเยอะมากเมื่อกี้นี้ค่ะ
ถูกต้อง และที่สำคัญนะครับก็ติดตาม รายการลิเกหลงโรงกันต่อไปนะครับเดี๋ยวจะได้เห็นอีกมีอะไรที่น่าสนใจพาไปเที่ยวที่ไหนกัน
ใช่แล้วจะมีทุกวันจันทร์ทุกวันจันทร์นะคะไปกดกระเดือกไว้
กระเดื่อง เออกระดิ่ง
กระดิ่ง
กด subscribe
ใช่เออเดี๋ยวดูเป็นเป็นหลักเป็นฐานสุดแล้ว
subscribe ถูกต้องครับ
<laughs> ไปกดกระดิ่งติดตามกันไว้นะคะเพราะว่าเราจะลงกันทุกวันจันทร์เลยเจอกันทุกวันจันทร์ค่ะลิเกหลงโรงค่ะ
ครับผม